ในวันนี้ผมจะมาปลูกดอก Monster Flower กันและทำให้ติด Mutation ทั้งหมดภายในเกมดูซิว่าจะมีขนาดใหญ่แค่ไหน ก่อนไปรับชมนะครับผมขอฝากร้านดีดีด้วยนะ มีกด game pass รับฟาร์ม AFK และสัตว์เลี้ยงสุดโหดสุดตึง ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย ต้นนี้นะครับเคยโผล่ไปแล้วในคลิปที่ผมนั้นพาไปดูร้านค้าลึกลับฮาโลวีนนะครับก็ ทำขำๆนะครับมันก็เป็นอะไรที่โคตรใหญ่แล้วเดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำให้มันใหญ่จริงๆเลยนะครับแบบว่าตั้งใจทำเลยว่ามันจะใหญ่แค่ไหนแล้วก็จะทำ mutation ใส่เจ้านี่ด้วยนะครับแล้วก็มาดูราคานะว่าจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับก็เลยเราได้เมล็ดมาแล้ว เราต้องทำการปลูกมันก่อนนะครับปลูกมันก่อนแล้วก็จะเตรียมแมวโอเคแล้วก็เก็บกบไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะทำการปล่อยแมวเลยนะแล้วก็จะใช้นกหวีดไม่รู้ว่านกหวีดมันความสามารถมันคืออะไรนะทุกคนก็คือเห็นใครๆเขาก็แบบว่ามันใช้ในการไล่สัตว์ให้มันไปอยู่ด้วยกันหรืออะไรพวกนี้นะเฮ้ยโอ้โหแมวรู้งานจัดแมวรู้งานจัดเอาโอเคเอาเป็นว่าเราต้องใช้นกหวีดแล้วนะดูจากวงแล้วเนี่ยคือแบบว่าวางตรงนี้เนี่ยก็น่าจะได้แล้วนะงั้นก็เอา trowel มานี่เลยชิบหายละโอเคนี่ระหว่างมันลุกเดี๋ยวเรามานอนเดี๋ยวเรามานอนนอนสินั่นแหละแล้วเราก็เล็งตรงนี้นะ เล็งตรงนี้โอเคได้อยู่มั้งแล้วก็เตรียมสปริงเกอร์ master sprinkler advanced godly basic แล้วก็ grandmaster อยู่ไหน grandmaster แกน master อยู่นี่โอเคปักไปเลย1 2 3 4 5โอเคจากนั้นก็ทำการปล่อยเฮ้ยใช่ปล่อยกบพอปล่อยกบเสร็จปุ๊บเราก็ทำการเก็บพอเก็บเสร็จแมวนอนแล้วกบมันก็จะ ร้อง เอ้ยมันเดินไปไหนเอ้า ชิบหายแล้วผมต้องไปลากมันมามานี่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 มาร้องตรงนี้มาร้องตรงนี้มาร้องตรงนี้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 มานี่มานี่มานี่มานั่นแหละ ร้องยังวะเอ้ย4 วิ 3 2 1ร้องเลย อุ้ย โอ้โห ไม่ใหญ่เท่าในคลิปนู้นนะทุกคนเอาเก็บน้ำหนักอยู่ที่123ก็น่าจะเล็กอยู่นะทุกคนน่าจะเล็กอยู่แหละเก็บเอาจริงๆนะมันเป็นผลไม้ในฮาโลวีนนะเป็นพืชนะเป็นพืชมันเป็นพืชในฮาโลวีนควรที่จะใช้แมวดำมากกว่านะเพราะว่ามันน่าจะใหญ่กว่านี้แต่ไม่เป็นไรนะครับแมวดำผมได้ทำการเอาไปปล่อยวัดแล้วล้างเซ่มันร้องไม่โดนแน่เลยนี่ขยับมาขยับมาขยับมา ขยับมานี่พอดีว่ากบเนี่ยผมทำการใส่ไอ้ที่มันเป็นเชือกนะเพื่อที่จะได้ดึงมันมาใกล้ๆกับผลไม้ที่เราจะทำนะมานี่มานี่ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา ลอง โอ้โหไม่ใหญ่ทุกคนไม่ใหญ่134ผมว่าต้องได้สัก200อ่ะกำลังดีเลยนะทุกคนมาใกล้ๆมาใกล้ๆมานี่มานี่มานี่เดิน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 ไปไหนเล่าโหวงไม่โดนทุกคนผมว่าต้องได้ทะเลาะกับแมวแน่นอนว่ะ100อุ้ยอันนี้เท่าไหร่นี่ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่176โล200ผมว่าเป็นไปได้ว่ะทุกคนแต่ต้องรอนิดนึงนะว่าแต่แมวนี่มันไม่ไปนอนกับเพื่อนวะฮะ นอนกับเพื่อนสิมันนอนกับเพื่อนสิ159อันนี้107อันนี้105ยังไม่ใหญ่ยังไม่ใหญ่แป๊บนึงนะทุกคนผมว่านกหวีดนี่ต้องลองใช้ในคลิปนี้แหละนะครับไล่นกไม่ใช่ไล่นกต้อนให้แมวมันไปอยู่ด้วยกันนะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเดี๋ยว โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยแมวมาสไลด์โอ้โหดูวงแมวดิทุกคนโอ้โหแล้วมึงมาอยู่ตรงนี้มันจะโดนไหมเนี่ยนี่ไงเป่านกหวีดไล่ไปทีนึงโอ้โห ไปนู่นแล้วเฮ้ยอีกตัวมานี่อีกตัวมานี่อีกตัวอีกตัวมานี่อีกตัวมานี่ สไลด์ไว้หมดเลย สไลด์อยู่งั้นแหละอยู่งั้นแหละ อยู่งั้นแหละเอ้ยอีกตัวนึงอย่าดื้อดิอีกตัวนึงอย่าดื้อดิเฮ้ย โอ้โหแต่วงตรงนี้สวยงามมากแต่มันต้องเอาให้ได้7ตัวทุกคนโอ้โหเอาไงดีวะต้อนแมวไปเรื่อยๆนะทุกคนจนมันแบบว่าอยู่ด้วยกัน7ตัวเฮ้ยมาอยู่เพื่อนดิ ไปไหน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  ไปมุมนู้นเลยไปมุมนู้นเลย ไปมุมนู้นเลยอยู่นู้นนะอยู่นั่นแหละ เฮ้ยเอ้ย เดี๋ยว อยู่ด้วยกันยังอยู่ด้วยกันยังอยู่ด้วยกันยังโว้ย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 โอ้ นี่แหละทุกคนทุกคนเห็นวงแมวนั่นไหม อยู่ด้วยกันขนาดนี้โอ้โหบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบทุกคนผมเห็นแมวนอนอย่างนี้แล้วแบบ มันคันไม้คันมือว่ะเดี๋ยวเราจะปักสปริงเกอร์ใหม่เลยนะครับเอานี่ทิ้งก่อนนี่ทิ้งก่อน trowel โอเคเราก็ย้ายต้นมันมาตรงนี้เฮ้ยทำไมวงมันเคลื่อนวะวางไม่ได้หรอโอ้โห อ่ะตรงนี้ได้ตรงนี้ได้ปัก1 2 3 4 5 6แถม basic ให้2อันแล้วก็วางกบไปเลยนี่แหละมันต้องใหญ่แน่ๆเลยทุกคน รอดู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 อย่าเพิ่งลุกดิ อย่าเพิ่งลุก อย่าเพิ่งลุก เฮ้ย กบมันจะเลาะ
2,000 years.
อันนี้เหมือนจะใหญ่อยู่นะ เดี๋ยวต้องวัดอุ้ยใหญ่กว่าต้องใหญ่กว่าอยู่แล้วโอ้ยโอ้ยอันนี้ใหญ่กว่าอันนี้ใหญ่กว่าทุกคน ผมว่าไม่ถึง200โลแน่เลยเนี่ยทุกคนอาจจะมองไม่เห็นแต่ผมเห็นนะว่ามันจะใหญ่กว่า184โลแน่นอนนะผมว่าอันนี้น่าจะเฉียด200เดี๋ยวผมลองเก็บโอ้ยติด rainbow มาให้ด้วย โอเคทุกคนผมว่าเอานี้แหละนะเพราะว่ามันแถม rainbow ให้เราด้วยเราจะได้ไม่ต้องทำนะเห็นไหมนี่โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะลองบินขึ้นไปดูนะโอ้โห มันไม่ได้ใหญ่ อะไรมากถึง400 500โลแต่ผมว่าผมทำได้เท่านี้ถือว่าดีแล้วนะนี่เดี๋ยวเราลงไปดูตรงป่ามันดิไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรโอ้ใหญ่จัดเลยทุกคน โคตรใจโอเคทุกคนผมว่าเท่านี้ผมพอใจแล้วโอเคเก็บให้หมดเลยแล้วต่อมานะครับทุกคน จะได้เห็นว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันเหมือนว่าจะมีแครอทอยู่ต้นหนึ่งใช่ไหมนั่นก็คือต้นนี้ ชิบหายแล้วโดนบังอีก <laughs> นี่นะครับต้นแครอทต้นนี้นะครับนี่ก็คือสถานะทั้งหมดที่ผมได้ทำการฝังมันไว้ที่แครอทนะครับเพื่อที่จะให้ทีเล็กนั้นกระจายไปที่อันใหญ่นี้นะครับแล้วมาดูซิว่าราคาหน้าตามันจะออกเป็นยังไงมาก่อนอื่นเลยนะครับเราจะต้องมีทีเล็กแน่นอนเลยนี่ไปเลย2ตัวปึ๊บปึ๊บแล้วก็แน่นอนนะครับมันต้องเป็นอะไรเดี๋ยว โอเคถ้าเป็นทีเล็กนะครับเราจะต้องเปลี่ยนหัวใจนะครับจากที่อันมี mutation เยอะไปที่อันที่ไม่มี mutation นะครับนี่เอาจริงๆมันมีแค่2อันเนาะเอาจริงว่ะใช่ถูกแล้วทุกคนเพราะว่าถ้าผมล็อกเนี่ยไดโนเสาร์จะไม่กินนะเพราะฉะนั้นแล้วก็จะล็อกที่อันใหญ่เพื่อที่จะ ไม่ให้ไดโนเสาร์นั้นไปกินอันใหญ่กินแค่เล็กมาแค่นั้นไม่พอนะครับมันจะช้าแน่นอนผมก็เลยจะต้องใช้เซตลด cooldown เซตลด cooldown ก็จะมีแมงมุมผีนะครับแล้วก็ peacock แล้วก็ตามด้วยอีกตัวหนึ่งที่ผม ได้มานะครับจะเป็นตัวนี้เลยนะครับจะเป็นหมึกที่มีน้ำหนักอยู่ที่60โลนะครับแล้วผมจะได้ปล่อยตัวเดียวผมจะปล่อยหมึกที่ผมมีก่อนหน้านี้ด้วย1ตัวนะครับแล้วก็หมึกที่เปิดได้จากคลิปที่แล้วนู้นอีก1ตัวด้วยกันนะช่วยกันนะโอเคครับทุกคนเดี๋ยวระหว่างนี้เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่ามันจะมีสถานะอะไรไปที่อันใหญ่และหน้าตาที่อันใหญ่จะเปลี่ยนอะไรไปบ้างนะเดี๋ยวผมหามุมดีๆก่อนละกันเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมองไม่เห็นนะโอเคครับทุกคนเดี๋ยวทำการเร่ง speed คลิปเลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะ รีเกมกลับมามันก็เป็นหน้าตาแบบนี้เลยก็ไม่รู้ว่ามันใช่ต้น monster หรือเปล่านะมันดูเป็นแบบเหมือนกองขี้ไปแล้วนะทุกคนเดี๋ยวผมเก็บสัตว์เลี้ยงก่อนนะมันดูไม่ใช่อะทุกคนดูดิ ไหนฟันมันวะดอกไม้ monster ที่มันต้องมีฟันไม่เห็นฟันแล้วนี่คืออะไรกระพริบกระพริบกระพริบรัวๆแล้วไม่รู้แล้วข้างล่างเราก็สามารถที่จะเดิน ลงไปได้อีกเดินเดินเดินข้างบนมันคืออะไรทุกคน ผมว่าผมต้องแปลงเป็นค้างคาวแปลงเป็นค้างคาวนะมันมีอะไรทำไมมาถึงมีแสงอยู่ข้างบนนะครับไหนดูดิ เขาเข้ามาไม่มีอะไรเลย <laughs> แล้วมันมีแสงทำไมครับเนี่ย มาเดี๋ยวเรามาดูว่ามีสถานะอะไรบ้างนะแต่ผมจะไม่เก็บนะครับทุกคนผมจะส่องราคาเอานะเพราะว่าผมจะต้องโยกสถานะกลับไปเพื่อใช้กับผลไม้อื่นๆนะนี่ โอ้ยมี rainbow tranquil อันทุกคนก็ดูเอานะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะสถานะที่ผมนั้นทำได้นะก็เลยก่อนจะจบคลิปนี้เราจะต้องไปเช็คราคากันนะครับทุกคนมันเลยราคาที่ได้จะอยู่ที่ อู้เท่าไหร่ไม่รู้ trillion หรือ billion หรือ quintillion หรืออะไรไม่รู้นะครับทุกคนก็ไปดูได้เลยนะครับว่ามันราคาเท่าไหร่นะโอเคผมอยากเก็บให้ทุกคนได้ดูนะครับแต่ว่า ไม่ได้นะครับเพราะว่าสถานะพวกนี้เนี่ยทำยากมากนะครับ <laughs> ขอกักไว้ก่อนนะครับขอกักไว้หน่อย โอเคครับทุกคนคลิปนี้ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับถึงแม้ว่าผมนั้นจะไม่ได้ใช้สัตว์ในการทำให้ดูนะครับแบบว่า สร้างตั้งแต่แทนคิว rainbow อะไรพวกนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่ามันจะช้าเนาะแค่ทำให้มันใหญ่นี่ก็กินเวลาไปเยอะแล้วเอาเป็นว่าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย